สวัสดีเพื่อนๆชาว Blade and Soul ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับ Synchronize และ Blade and Soul กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ซินจะมาอธิบายคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับระบบ craft เบื้องต้นของเกมนี้ ซึ่งคาดว่าเพื่อนๆหลายคนคงกำลังมองหาคำตอบอยู่เหมือนกันว่าการ craft เกมนี้คืออะไรทำไมทำยังไงถึงจะ craft ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซินต้องบอกก่อนเลยว่าระบบ craft ของเกมนี้นั้นปกติแล้วจะเรียนได้เมื่อคุณเลเวล 11 ขึ้นไปนะคะกดเขาจะบอกว่า เวลากด L เนี่ยเขาก็จะบอกมานะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยระบบ craft ของเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าอาชีพที่เราไป craft เนี่ยเขาจะเรียกว่ากิลนะคะ เขาจะ ต่างกันกับ clan นะ อย่างที่ คนไทยเราจะติดเรียก clan เป็นกิลใช่ไหมคะ แต่เกมเนี้ย clan ก็คือ clan guild ก็คือการ craft ของไม่แยกกันนะคะกิลก็คือว่าเราสามารถมีได้4กิล4กิลคือหมายถึงว่าเราเรียนได้การ craft ของเนี่ยได้4อย่างนะคะแบ่งเป็น craft 2และก็เก็บเกี่ยว2นะคะ ซึ่ง มันจะเป็นเรียกว่า crafting นะคะกับ gathering แยกกันนะคะ เดี๋ยวซินยกตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะเราคุยคนนี้ คนนี้จะนับเป็น gathering นะคะ ก็คือว่าจะเป็นคนทำวัตถุดิบนะคะ เป็นคนเขาเรียกว่าคนเก็บเกี่ยวนั่นแหละ เก็บเกี่ยววัตถุดิบให้เรา ซึ่งมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องหาสินค้าตัวอย่างครั้งแรกให้กับเขานะคะ เขาถึงจะเก็บเกี่ยวให้เราได้ อันนี้เดี๋ยวสมมติว่าซินลองเริ่มเรียนyes I will join คือเราจะเข้าร่วมนะคะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้มา เราก็กด L นะคะ กด L ดูเสร็จปุ๊บ เขาก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มา จะเห็นว่าเรายังไม่สามารถกดคำสั่งในการplace order หรือว่าการสั่งของได้ ทำไมเหรอ เพราะว่าเขาต้องการให้เราไปหาของตัวอย่างมา ทุกครั้งที่ คุณ กิลถึงอะไรถึงอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องมีของตัวอย่างให้เขานะคะ สมมติเป็นข้อดีอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณเรียน ทำของในเมืองแรกนะคะ ตัวข้างๆเนี่ยเขาก็จะมี quest ได้ทำอย่างอันเนี้ยจริงๆแล้วจะกดสั่งได้เนี่ย น้องต้องไปหาของตัวอย่างมาให้เขา เขาจะบอกว่าของตัวอย่างตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ของตัวอย่างจะตั้งอยู่ที่หินก้อนใหญ่บนทางเหนือของโอแมนโชเฮาส์นะคะ บนทางเหนือของบ้านของโอแมนโช นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว quest แรกเนี่ยจะง่ายหน่อย quest แรกเราสามารถคุยกับคนนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมีพิกัดบอกเลยเป็นตัวสีฟ้านะคะ เราก็กดตัว M ได้เลย บนบ้านของโอแมนโชทางเหนือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเอาเมาส์ไปชี้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็หาดูนะคะ เอา quest ตรงไหนเนี่ย เอาเมาส์ไปชี้ finding metal sample เนี่ย ก็คือว่าหาแร่ตัวอย่างนะคะ แล้วก็วิ่งไปเลย quest แรกจะง่าย เดี๋ยวเราวิ่งไป ซินต้องบอกก่อนเลยว่าการเรียนเก็บเกี่ยวจะมีหลายอย่างมากนะคะ จะถามว่าเราควรจะเรียนเก็บเกี่ยวอะไรดีนะคะ เราจะเก็บเกี่ยวอะไรดีขึ้นอยู่กับว่าเราเรียน craft อะไรนะคะ การเรียน craft เดี๋ยวซินจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึง การที่คุณเรียน craft เนี่ยคุณก็ต้องเรียนให้สอดคล้องกับที่คุณเก็บเกี่ยวตามคำบอกเล่านะคะ เขาจะบอกว่าอยู่บนหินใหญ่บนบ้านของทางเหนือของบ้านโอแมนโชพอดูอันนี้บ้านของ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะโชว์คอนเทสเห็นไหมเขาบอกว่าทางเหนือของโทษทีไม่ใช่บ้านของโชว์แมนโชไอไม่ใช่บ้านนะคะ เป็นโชว์คอนเทสนะคะซินมองผิด นะคะ แต่ก็เหมือนบ้านแหละเนาะ มันเป็นเหมือนปราสาทเขา ก็คือ เนี่ยมันก็จะอยู่ทางหินเนี่ยตรงหินก้อนใหญ่ก็คืออันเนี้ย เนี่ยคือสินค้าตัวอย่าง ถ้าเราเก็บเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะได้สินค้าตัวอย่างมา ตัวเนี้ยเวลาเก็บแล้วมันจะอยู่ติดตัวเราไปเลยนะคะ เท่ากับว่าตอนเนี้ยเราได้สินค้าตัวอย่างมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วถ้า ไม่ใช่ quest เนี่ย อันแรกเนี่ย มันก็จะสามารถกดสั่งได้เลย แต่อันแรกเราต้องทำการส่ง quest ก่อน เฉพาะ ชิ้นแรกนะคะ เราเก็บของมาแล้วเราก็ ไป พอส่ง quest เสร็จปุ๊บ นะคะแล้วเราก็คราวนี้เรามาลอง กดตัว L นะคะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยเราสามารถสั่งของได้แล้ว แต่ว่าติดปัญหาเรื่อง เงินไม่พอนะคะ ในการสั่งเพราะว่าตัวนี้ซินไม่ได้เล่นนะคะ อันนี้เอามาซื้อของให้เพื่อนเอามาทำ quest craft ให้เพื่อนๆดู เพราะว่าตัวหลักมันเลเวลเยอะแล้ว ถ้าทำให้ดูคงจะไม่เข้าใจเดี๋ยวซินจะลอง craft ให้ดูนะคะ เดี๋ยวหาร้านค้าขายของก่อน ร้านค้าอยู่ไหน จำไม่ได้ อันนี้ค่ะ ไปขายข้างบนนี้ก็ได้ ตัวไหนขายของเนี่ย ขายได้ไหม สมมติว่าซินจะขายอะไรดี ขายได้นะ เดี๋ยวเราต้องหาตังค์10 เหรียญ พอดีตัวนี้ซินก็ไม่ค่อยได้เล่น ขายนี้ทิ้ง โอเค นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเงินพอแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเราจะคราฟได้ การคราฟเนี่ย ก็คือว่าเรากดสั่งออเดอร์ นะคะ กดเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะไปอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็จะโหลดของมันไปครึ่งชั่วโมง พอถึงเวลาที่เราเสร็จครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราก็จะกดรับของได้ การคราฟก็เสียเงินเล็กน้อยนะคะ ตามที่ให้ดูเมื่อกี้ว่าเสีย10 coin แต่คือของเลเวลเยอะๆขึ้นก็จะเสียเยอะขึ้นหน่อย ก็คือเวลาก็จะเยอะขึ้นด้วย จะเป็น2ชั่วโมง 5ชั่วโมง 20 ชั่วโมงก็มีนะ อันเนี้ยเดี๋ยวพอมันโหลดเต็มเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็กดรับนะคะ แล้วก็สั่งต่อได้เลย เนี่ยค่ะ ก็คืออย่างเงี้ย คือการเก็บเกี่ยวเราจะเก็บเกี่ยวได้ตลอด ส่วนขั้นต่อไปอย่างเงี้ย เราก็ไปหาของตามพิกัดที่เขาบอกแค่นั้นเอง เพียงแต่ว่า ขั้นต่อๆไปเนี่ย เราจะต้องหาด้วยตัวเราเองตามคำบอกใบ้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวขอเชิญให้เพื่อนๆเนี่ย เจออันไหนก็แบบถ่ายรูปมาแชร์กันไว้เนาะ แบบจะได้เป็นข้อมูลกันไปว่า อ๋อ อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่จุดตำแหน่งเดียวๆกันนั่นแหละ คือ location ก็จะมีมากกว่า1อันด้วยนะคะ บาง item เนี่ย ก็จะมีมากกว่า1อัน มีข้อแม้ว่าเพื่อนๆต้อง guild point หรือว่าเป็นเหมือนระดับนะคะ เลเวลเนี่ย เขาเรียกว่า guild level นะคะ ต้องถึงด้วยนะคะ สิ่งที่เรียกว่า guild level guild level คือถ้าเพื่อนๆ craft บ่อยปุ๊บ มันก็จะเก็บเลเวลกิลไปจากเลเวล1กลายเป็นเลเวล2 พอเลเวล2ปุ๊บ เพื่อนๆก็จะ craft ตัวต่อไปได้ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปหาสินค้าตัวอย่างนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องไปหาแร่ตัวอย่างให้เขาตามที่ซินหาเมื่อกี้นะ ต่อไปเราไปดูเรื่องคนทำของ อย่างเมื่อกี้เราเรียนอะไรมา เราเรียนทำแร่ เรียนทำแร่เหมาะกับอะไรนะคะ หรือว่าเราต้องเริ่มจากจริงๆแล้วเราต้องเริ่มจากการ เรียนทำของนะคะ แล้วก็ดู อันเนี้ยอย่างเราจะเรียนทำอาวุธ เขาจะบอกอยู่ว่ากิลที่เขาต้องการเนี่ยมีกิลอะไรบ้าง เราก็ต้องเรียน2กิลนี้เพื่อที่จะเอาวัตถุดิบนะคะ มาทำของพวกนี้นะคะ สมมติจินเรียนอันนี้ เรียนทำอาวุธ นะคะ ได้แล้ว จินก็ได้การทำอาวุธ นะคะ เรียบร้อยแล้ว การที่ซินจะทำอาวุธได้เนี่ยซินก็ต้องมีของที่เขาบอกเนี่ย ครบนะคะ เนี่ย ซินก็ต้องมีของที่บอกครบเลย อันนี้ก็ทำค้อนก็ต้องใช้ Material Cooper 10 อันเนี่ย ก็หมายถึงว่า ใช้ตัวเนี้ย 10 อันนะคะ อันนี้ซินก็ต้องรอ craft เสร็จถึงจะ เราก็จะสามารถ craft ค้อนได้ นะคะ อย่าลืมนะคะเรื่อง guild point นะคะ guild point ต้องเลเวลถึงแล้วก็แร่ต้องพอนะคะ อ่ะอย่างเราอยากจะรู้ว่าเราควรจะเรียนอะไรพ่วงไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันต้องใช้หินหรออะไรอย่างเงี้ย คือ เราสามารถเรียนทำของได้มากกว่า1อย่างนะคะ การทำของเราจะเรียน2อย่าง อีกอันนึงซินอย่างซินอย่างเงี้ยซินก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็โอเคนะ ไม่ใช่ตัวนี้เป็นเรียนน่าจะเป็นการเรียนทำเพชร ทำแหวนทำเครื่องประดับ ทำไม่ใช่เครื่องประดับนะคะเจเวล หรือที่เรียกว่า gem อะ gem ที่ใส่อาวุธอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบกระเป๋า gem นี่อันนี้ที่คนนี้จำได้ละ เนี่ยค่ะ คือเขาก็จะบอกอยู่ว่าเรียนอะไรบ้าง ก็เท่ากับว่าอันเนี้ยมันเรียนตรงกันกับอาวุธ เหมือนกับว่าเรียนไปควบคู่กันก็จะได้วัตถุดิบมาครับทั้ง2อย่างไปด้วยกัน นะคะ ส่วนของเนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะได้ พวกหินพวกอะไรคือมันใช้ร่วมกันได้ ส่วนของอื่นพวกยาพวกอะไรเงี้ยก็ไปหาซื้อเอาหรือว่าหาซื้อจากเพื่อนๆแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนๆที่เขาเรียนสาขาวิชาเก็บเกี่ยวอื่นก็ได้นะผัดกันนะคะเกมนี้มันต้องช่วยกันเรียนคุณเรียนอันนั้นเดี๋ยวเราเรียนอันนี้นะคะอย่างสมมติจินเรียน อันนี้มาใช่ไหมเมื่อกี้นี้ซินเรียน อันนี้มาเดี๋ยวซินจะต้องไปเรียนหินเพิ่มเพราะว่าเขาแนะนำมาว่าเราต้องเรียนหินนะคะ The Stone Cutter พอเราเรียน The Stone Cutter เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมค่ะ รับ quest นะคะอย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นเมืองแรกนะเมือง Jade Stone นะเขาจะมี quest ให้นะคะ รับ quest เสร็จปุ๊บกด M เลยเนี่ยเอาเมาส์ชี้เลย Finding Stone Sample เนี่ยเราดู location ก่อนนะคะเพื่อที่จะ ร้องอ๋อ นะคะ เราดู location เขาจะบอกว่า ตั้งอยู่ที่หินใหญ่ๆนะคะหินใหญ่ และต้นไม้ เวลาที่เดินเข้าไปทางเหนือนะคะ ของฟอจากนะคะเดินเข้าไปทางเหนือจาก Silver Cauldron Ground Hill นะคะการฮออ่ะ แล้วงง นะคะเราก็ดู เราดูจากนี้ก็ได้ดูจากนี้ เนี่ย อย่าง quest แรกเนี่ยพออ่านไอ้คำอธิบายที่เขาใบ้มาเนี่ยมันจะงงๆหน่อยนะเพราะว่า เหมือนกับว่า เขาเขียนอธิบายงงแต่หลังๆอันหลังๆเนี่ยก็คือหาดูได้ไม่ยากนะถ้าแบบว่านั่งไล่หานะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะได้ตัวนี้มาเป็น sandstone แล้วก็กลับไปส่ง quest นะคะ คือวิธีง่ายๆที่ซินอยากให้ทำก็คือว่าเพื่อนๆเรียนอะไรไปหาของตัวอย่างตรงไหนแล้วถ่ายรูปแบบพร้อม map แล้วก็ เป็นพิกัดมาเนี่ยค่ะ มาแชร์กันนะคะเพราะว่าที่ map เนี่ยเพื่อนๆถ่ายรูปนะคะกด print screen ได้เลยคือสมมติเพื่อนๆเจอมันอยู่ตรงนี้อ่ะสมมติเอาเมาส์ชี้ไปเจอตรงนี้อ่ะ เราวงไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ กด print screen เนี่ยค่ะ กด print screen เสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนๆก็ไปโพสต์ลงว่าอันเนี้ย item อะไรอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบปลดล็อก ตัวนี้กาไนท์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ map ตรงนี้ตรงนี้คือวงให้เพื่อนๆคนอื่น รู้กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการร่วมด้วยช่วยกันเล่นเนาะคือเราเล่นเราก็แบ่งปันแชร์ความรู้ซินต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ซินอาจจะอธิบายติดขัดนิดนึงแต่คือ ซินก็พยายามจะทำให้เข้าใจง่ายนะคะเพราะว่ามันก็ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปอย่างอธิบายตอนนี้หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจในเรื่องการ craft แล้วนะคะเนี่ยอย่างสมมติเดี๋ยวพอเพื่อนๆได้ item นะคะ แล้วเนี่ยอันเนี้ยเพื่อนๆสั่งออเดอร์ได้แล้ว พอออเดอร์ปุ๊บเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงนี้พอเพื่อนได้ item แล้วต่อไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็กด craft ได้แล้วก็เราก็เรียนรู้ว่าโอเคหาแบบนี้แบบนี้นะหรือว่า item ไหนถ้าเราไม่ได้เรียนเป็นวิชาเก็บเกี่ยวมาเราก็หาซื้อตามตลาดได้นะคะกดMarketplace นะคะ เข้าตลาดไป นะคะ เราเข้าไปดูที่ตลาด เนี่ยเราก็เลือกไปโหมด crafting เนี่ย ก็คือเราต้องใช้อะไรขาดเหลืออะไรบางทีเราซื้อมา craft เล่นๆก่อนก็ได้อะไรเงี้ยบางทีแบบแก้ขัดนะคะ เราก็ดูว่าแร่ไหนอะไรยังไง คือแร่บางชนิดก็ไม่ได้แพงนะ เราซื้อมา craft เลยก็ได้นะคะ ถ้าบางทีขี้เกียจรอเวลาแต่ส่วนมากที่ craft กันเนี่ยก็ craft เวลาเพื่อที่จะเอาเลเวลนะคะ แนะนำว่า craft ของเลเวลน้อยๆไวๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่าไป craft ของใหญ่นานๆ craft ของใหญ่เราก็ craft ไว้แบบว่าเราต้องการใช้ของชิ้นนี้จริงๆเราก็ craft ของใหญ่แต่ถ้าปั๊มเลเวลเนี่ยก็ craft ชิ้นเล็กๆๆๆไปเรื่อยๆก็โอเคค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าก็น่าจะไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการ craft ไปได้บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพราะว่าซินก็ต้องบอกตรงว่าซินก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไร แต่คือก็พยายามที่จะทำให้เพื่อนๆเข้าใจไปในอย่างที่ซินเข้าใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ซินก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ